แอลจี ประเทศไทย เปิดตัวนวัตกรรมทีวีใหม่ล่าสุด ประจำปี 2565 นำโดยทีวีระดับเรือธง อย่าง LG Signature OLED 8K Series Z2 ขนาด 88 นิ้ว ขับเคลื่อนด้วยชิปประมวลผลอัจฉริยะที่อัปเกรดล่าสุด Alpha 9 Gen 5 AI Processor 8K เสริมระบบการทำงานของทีวีให้รวดเร็วและเสถียรยิ่งขึ้น แสดงภาพและคอนทราสต์คมชัดสูงสุด พร้อมเปิดตัวไลน์อัพทีวี LG QNED Mini LED ที่มีให้เลือกตั้งแต่ 55 นิ้ว ถึง 86 นิ้ว ออกแบบมาเพื่อมอบสีสันเจิดจรัสกว่าที่เคย ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยี Quantum Dot และ NanoCell ไว้ด้วยกัน ทำงานร่วมกับหลอดไฟ Mini LED ขนาดจิ๋ว หรี่แสงอย่างแม่นยำมากถึง 2,400 จุด จึงให้สีสันสมจริงยิ่งกว่าทีวี LCD รุ่นอื่นๆ LG มุ่งตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่หลากหลายยิ่งขึ้น ด้วยการส่งมอบประสบการณ์ความบันเทิงในบ้านแบบครบครัน ทั้งการรับชมภาพยนตร์ เล่นเกม การใช้งานฟังก์ชันอันชาญฉลาด และดีไซน์เทียบงานศิลปะ นำโดยทีวีระดับเรือธงอย่าง LG Signature OLED 8K Series Z2 พร้อมเติมเต็มไลน์อัพ OLED TV ให้สมบูรณ์ด้วย 5 ซีรีส์ใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมตัวเลือกขนาดที่หลากหลายมากขึ้น อีกทั้งยังมุ่งตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าชาวไทยอย่างครอบคลุมยิ่งขึ้น ด้วยการเปิดตัวไลน์อัพทีวี LG QNED ทั้งหมด 4 ซีรีส์ โดดเด่นด้วยการผสมผสานเทคโนโลยี Quantum Dot และ NanoCell เพื่อมอบสีสันที่เจิดจรัสอย่างเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากความเข้าใจถึงความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีการนำเสนอภาพที่มีประสิทธิภาพสูง LG จึงนำเสนอตัวเลือกทีวีที่หลากหลาย ทางด้านเทคโนโลยี ดีไซน์ ขนาด และราคาตอบรับผู้ใช้งานในทุกกลุ่ม
การเปิดตัว line up ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมากถึง 17 ซีรีส์ 67 รุ่นด้วยกันนะครับ โดย line up ที่เป็น line up หลักของเราเนี่ยก็คือ line up ที่เป็น OLED TV ซึ่งเรามี 5 ซีรีส์แล้วก็ 17 รุ่น โดยจุดเด่นของ OLED TV เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของภาพนะครับที่สามารถแสดงสีดำได้ดำสนิทนะครับ สีสันสมจริงเป็นธรรมชาติ ระบบเสียงเนี่ยที่ดังกระหึ่มชัดเจนเหมือนในโรงภาพยนตร์และ Web OS ที่ใช้งานคู่กับ Signature ของเรานะครับ LG Magic Remote ทำให้ผู้ที่ใช้งาน LG Smart TV หรือ OLED TV เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกยิ่งขึ้นครับ นอกเหนือจาก OLED TV นะครับวันนี้เราก็เปิดตัวตัว Premium LED TV หรือที่เราเรียกว่า QNED TV ด้วย ซึ่งเราก็มีทั้งหมด 4 ซีรีส์แล้วก็ 9 รุ่นด้วยกัน เพื่อมารองรับผู้บริโภคนะครับที่ต้องการจะอัปเกรด LED TV ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
นวัตกรรมทีวีใหม่ล่าสุดประจำปี 2565 ของ LG ได้รับการพัฒนาขึ้นภายใต้ 2 แนวคิดหลัก คือการนำเสนอเทคโนโลยีอันล้ำสมัย และการส่งมอบประสบการณ์รับชมทีวีที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคชาวไทย ตอกย้ำสถานะผู้นำอันดับหนึ่งด้านเทคโนโลยี OLED ต่อเนื่อง 9 ปีซ้อน โดย LG จะยังคงมุ่งมั่นยกระดับประสบการณ์บันเทิง และไลฟ์สไตล์ครบทุกด้านตามแนวคิด นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่ดีกว่า หรือ Innovation for a Better Life ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.lg.com/th หรือ Facebook Fanpage LG Global.